โอนะคะ คุณสุเป็นไงบ้างเอ่ย ชอบไหมคะ ทรงกับทรงใบหน้า
ชอบมากเลยค่ะ
เอากระจกให้คุณสุนิดนึง โอเค ผมหลุด ผมหลุด โอเคค่ะ คุณสุชอบไหมเอ่ย
ค่ะ
เป็นไงบ้างถอดเฝือกแล้ว
ชอบมากเลยค่ะสวย ค่ะตรงปก
ตรงปกใช่ไหมคะแน่นไหมคะ
ใช่
แน่นไหมคะ
แน่นค่ะ
อันนี้สัมภาษณ์ก่อนเคยฉีดฟิลเลอร์มากี่เดือนนะคะ มาให้ฟัง
2 เดือนกว่าๆค่ะ
2 เดือนกว่าเนาะ แต่ก็เติมไขมันได้เพราะเราฉีดยาเนาะ
ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อควบคุมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแลตามที่หมอบอกก็จะหายไวนะ
ค่ะ
อันนี้คือ7วัน คือแบบไม่บวมเยอะ
ค่ะ
แล้วก็คนไข้กินการกินน่าจะโอเค เพราะว่าถ้ากินเยอะ
ค่ะ
หมายถึงว่ากินแบบพวก ถ้าไม่ระวังมันก็จะบวมได้เยอะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือหมอมองแล้วโอเคค่ะ แล้วก็ตาคนไข้เพิ่งทำมาจากที่อื่นเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนวันมาทำกับเราเนาะ
ใช่ค่ะก่อน1 วัน
พอเวลา เราฉีดยาลดบวมเนี่ยมันก็จะยุบลง
ใช่
เป็นไงบ้างเมาส์ความรู้สึกหน่อย
ได้เลย
ที่นี่ให้บริการดีไหมคะ
ที่นี่คุณหมอดูแลดีมากๆเลยค่ะดูแลทุกอย่างแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ
ไม่เคยทอดทิ้งเนาะ
ไม่เคยทอดทิ้งค่ะไม่คือแบบดูแลดีมากๆค่ะประทับใจ ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะก็นึกถึงที่นี่ค่ะเพราะที่นี่คุณหมอดูแลดีมากมือเบาค่ะบริการดีค่ะ
แล้วก็ที่ทำไปโอเคไหมชอบไหมแบบว่า
ชอบสวยค่ะ
แล้วที่นี่ปั่นอะไรแบบขั้นตอนการให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจ ใช่ค่ะปั่นให้ดูแล้วก็แนะนำก่อนค่ะแล้วก็ดูแลตลอดค่ะ
โอเค ก็ได้ส่งมาแบบ
ได้
สิ่งที่ถูกใจเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมา follow กันอีกทีเนาะคุณสุรอ 1เดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบเพื่อนตอนนี้เผื่อสมมติเพื่อนๆเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะมาดูที่มาทำที่เนี่ยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณสุแบบว่ามีแบบแนะนำคำมีคำแนะนำอะไรเขาบ้างอะคะ
ค่ะก็เพื่อนๆที่กำลังดูที่ตัดสินใจอยู่นะคะก็คือแนะนำให้มาก็คือเราที่เคยฉีดฟิลเลอร์มาก็ไม่เป็นอะไรค่ะคุณหมอมีเทคนิคแล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะมือเบาค่ะ
แล้วก็ดูแลดี
มีโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้ใช่ค่ะ
ไม่ ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวโปรโมทแล้วมันซะ
เดี๋ยวโปรโมทใช่แล้วเดี๋ยวจะแบบ
<laughs> เซ็งเซ็ง
รู้สึกเสียใจใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเนาะว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ด้านข้างนะคะ
ค่ะ
ผิวรอยดำดีขึ้นไหม ตัวเองรอยดำจากสิว
รู้สึกดีขึ้นนะคะ ใช่
แล้วหมอปรับให้เป็นรูปไข่ด้วย ตอนแรกเรากังวลไหมว่ามันจะใหญ่ตอนนั้นอะ
ใช่ ตอนแรกกังวลอยู่ ตอนนี้เป็นไอ้เต้าหน้าเด็ก
<laughs> แน่นไปหมดพูดไม่ออก
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
อันนี้ด้านข้างนะคะ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ
ค่ะ